อ่ะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในการ
ต้องไม่ครับเยอะครับ พีบีมั้ง
เยีย เยียทีวีนะครับ เป็นรายการที่เด็กกากดูได้ เด็กเทพดูดีนะครับ โจโจ อ่าตั้งชื่อรายการนี้แจ๋ว
ลูกกะหรี่ก็ดูได้ครับ
ฮะ เดี๋ยวเพิ่งมีคนเขาแสดงความคิดเห็นของผมเดี๋ยวเพิ่งวันหนึ่งแป๊บนึงนะครับ
ครับผม
บอกว่าให้เจอกันสมัครไงอ่ะ อ้าว แม่งมาอะไรกันเราไปเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาสอนเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมาสอนแล้วกัน เออ โอเค เดี๋ยวเราขอเล่นก่อนนะ
คือถึงสมัครได้ตอนนี้ก็ใส่ skin ยังไม่ได้
เจอ นะครับก็
สมัครทำเพื่ออะไรวะ
เป็นรายการที่เด็กเกรียนดูได้ เด็กเทพดูดีนะครับ ก็อีกคลิปนี้นะครับ
ใช่ครับ
ขอเป็น part สองแล้วกันเนาะ เออ แล้วขอพูดไว้ก่อนเลยนะ
เออ ภาษามั้ง
แล้วขอพูดกับคุณไว้ก่อนเลยนะว่าว่า มีเวลาเล่นเนี่ยต้องมีมุกด้วยนะ อย่ามีชาไข่มุกมาแถมด้วย
ครับครับ
ถ้าจะกินชาไข่มุกเดี๋ยวแถวบ้านผมมีขาย เดี๋ยวไปซื้อมาให้ ทุย ตอนนี้ผมเปิดใหม่นะ
ผมไม่เอาชาไข่มุกว่าผมขอเป็นโกโก้ได้ไหม
โกโก้เอ้ยโกโก้อะไร โกโก้โกโก้อะไร
โกโก้ปั่นใส่ไข่มุก
เอาเอาเอาช็อกโกแลตได้ปะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
โอเคโอเคโอเค
ถุย
แต่เพิ่ง แต่เพิ่งถ้าคุณได้ของดีคุณ
ครับ
ช่วยผมนะ โอเคนะ โอเคปะ
ครับ
อันแรกอันแรกอันแรกลองอันแรกก่อน
ครับครับโอเคครับ
อันแรกนี้ ฝั่งนี้
อันแรกได้ ปุ๊บปุ๊บ
อ้าว
โอ้ย
งั้นเข้าอันนู้นแม่งไปเลยดีกว่า เอาแล้วหายไปไหนอ่ะ
อ้าวเข้าไปแล้ว
ผมเข้าไม่ได้ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งลายเด้งลายเด้ง
อ้าว
โอเค ผมเข้าแล้ว อันแรก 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 อันแรก
โอ้
อันแรก แล้ว แล้วอยู่ไหนอ่ะโอ้โห
เร็วดวนดวนดวนเอวิ่งเอวิ่ง
<laughs> อยู่กันต้องโคตรไกลเลย
โอ
ผม้เห็นคุณนั่นเนี่ย
อยู่ไหนครับกดกระโดดหน่อยครับอ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
เนี่ย โคตรไกลจริงๆ โฟร์ ทีทู
โอ้ย three two one
หนีดิ ผมลงมอสวิ่งมา
มันจะ
<laughs> โกงแป๊บ
ไม่เป็นไรผมเอาหมอยก่อนหมอยไอ้หมวก
<laughs> ตอนนี้ผมโกงเลยเนี่ย ผมวิ่ง
อยู่ไหนอะเยีย
ผมลงมอส ผมวิ่งแล้ว ผมหนีก่อนน้ำนึง แม
ใส่หมอยแล้วใส่หมอยไอ้ใส่หมวก
่ ลายลายลายก็เพิ่งจะมาทักตอนนี้ด้วยนะแม่กำลังมีไว้เจอกล่อง เจอ
ตั้งนานไม่ทัก
เจอกล่อง เจอกล่อง ก็เมื่อคืนนี้ผมบอกว่าผมจะไม่อัดคลิปผมจะไม่ cast เกมใช่ป่ะ แต่วันนี้พอดีนี่ไง ก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าไอเนี่ยลาวาคอมโบแม่งมีเมมแถมให้ คือมันติดกับเครื่อง <laughs> สี่จิกะไบต์เพิ่งรู้จริงๆ
ที่จริงมันทำไอ้นี่ได้นะคือแบบ ไอ้เพิ่มพื้นที่ลงแอปอะคือเอาเมมมาสลับไก่เนี่ย ที่มันอยู่ที่ลงแอปในเครื่องอะ
เอออ่าฮะแล้วเพิ่งตอนนี้ผมได้ไอเนี่ย โอ้โหลาวาเจอกล่องอีกแล้วอือหือสุดยอดมีไฟแช็ก
ลาวานี่คือโทรศัพท์ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ลาวานี่คือโทรศัพท์ใช่ไหมฮะผู้นี้คนละลาวา
ไม่ใช่อันนี้มันลาวานี่เลยแบบบนพื้นเลยอ่ะมีกระจกวางไว้อ่ะ
อ๋อ
อ่ะมีแต่ของเหล็ก
โอ้ย
ก้านไม้ คือคือแม่งได้ก้านไม้เอามาตีหัวพ่อ
โอ้ยห้า
เฮ้ยเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยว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 วิ่งแป๊บ ลงมอสวิ่งขอวิ่งก่อน
เจอหอยไอ้หีบ
อะไรนะเจอหมอยในหีบ
โอ้ย
โทษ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  จี พี เอส ใครเชื่อมที จี พี เอส วะ
ชื่อแม่งโคตรเกรียนเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไอ้ใครวะในเซิร์ฟออนไลน์อ่ะผมเจอคนหนึ่งอ่ะชื่อ เอส สี่ ที อ่ะ
ฮะ
เจอคนหนึ่งอ่ะในเซิร์ฟอ่ะใครไม่รู้ชื่อว่าเนี่ย
รู้สึกว่าเสียงมันจะ
โอ้ย
ค่อยๆนิดนึง โอเค
เอวิ่ง
เอวิ่งเอวิ่งวิ่งให้ตัดเลย
โอ้ย skill หนีผม เก่งเลยฮะ
โอ้โหแม่งคนคนไทยคนไทยคนไทย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดกล่องดิตอนนี้ใจเย็น จี พี เอส จี พี เอส จ๋า
ไม่ได้
พี่ขอจุด
โอ้โห
ไฟกันนิดนึงนิดนึงนิดนึง แล้วคนนี้ก็นิดนึงคนนี้นิดนึงคนไทย คนไทยคนไทยคนไทย คนไทยคนไทย เฮ้ยเฮ้ยแม่งแม่งแม่งลงมอดวิ่งเหมือนกันมาเฮ้ย
นี่ครับนี่ครับเอ้ยวิ่งงอพ่อตากินบินนะครับ
แล้วคุณเงียบทำไมผมก็หาคุณแทบตาย
โอ้ยตายแล้ว
อะ ตายแล้ว
ตายแล้ว
อะไรวะ
เป็นคนที่สิบสี่
กินเค้กแป๊บเอ้ย คนไทยปะวะ ไม่ใช่คนไทยกูฆ่าแป๊บ อยากได้โทรศัพท์ที่มันเป็น
ลองดูเอา ยักหน้าให้ดูอ่ะถ้าเกิดยักหน้าถ้ายักหน้าตอบเป็นคนไทย
เออ แต่เมื่อกี้นี้ฆ่าคนไทยไปแล้วอ่ะแล้วมันจะเชื่อใจเราป่ะน่ะ
ไม่รู้ดิ รู้งี้น่าจะตั้งชื่อแบบทีเอข้างหลังอะ
ตอนนี้รู้สึกว่าผมนี่จะ
แต่ไอ้คำว่าคุงก็น่าจะรู้นะว่าเป็นผู้ชายผู้หญิง
ฮะ เดี๋ยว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 
พี่โอ้ ย
เดี๋ยว เผาแม่งเผาแม่ง เผาแม่งเผาแม่ง โอ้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 หนีก่อน
แป๊บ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 
หนีแป๊บหนีแป๊บมันโดนไฟเผาแล้ว ผมเอาไฟไปเผามันอ่ะ
โอ้ เสียงจอสนั่นหวั่นไหว
โอ้มันโดนไฟเผาแล้วเว้ยโดนไฟเผาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวพึ่งไอ้ตาล <laughs> นั่งเดิน
สุกไหมครับ
เอ้ยลงมาวิ่งเอ้ย
เผาอะ
วิ่งวิ่งนะ
โดนโดนเผาสุกไหมสุกไหมครับ
ตายคนที่ตายคนที่สิบสามเลย
สุกไหมครับโดนเผา
<laughs> มันมันมันโดนมันโดนเผาผมโดนผมโดนดาบ
หอมกลุ่นหอมน่ากิน
คนอยู่ไหนอะ
เอางี้ดีกว่าผมว่าฆ่าใครให้หมดเลยดีกว่า
ฆ่าไปหมดเลยเพราะว่าคนไทยนี่มันไว้ใจไม่ได้เพราะมันมีมันมีเด็กเกรียนเยอะ
ฆ่าเนี่ยฆ่าให้หมดเลย เกียนเยอะแม่งไอ้เหี้ย
เออ ติโฟติโฟติโฟเอ้ยเข้านั้นดีกว่าเผื่อเจอ map ดีๆมันสุ่ม map ไว้
อืม เอ้ยเจอพี่ดากี้
เออช่างเขาเถอะเราเขาเป็นคนที่มีมือมีตีนเหมือนเรา
คนตัวปลอม
ตัวจริง จะบ้าเขายังคุยกับไอ้ก๊อตอยู่มั้งไม่รู้หรอกเพราะว่าเขาคุยในกลุ่มกันผมก็ไม่อยากจะคุยอยู่ในกลุ่มหรอกก็คือว่าปิดระบบอะไรอะการแจ้งเตือน
ตัวจริงเหรอ อ๋อ
พูดดังๆก็ได้นะ
แล้วคุณอยู่ไหนฮะ
ก็อยู่ข้างๆคนนี่แหละฮะ ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยไหนวะ
ป่ะ
โอ้ยเหี้ยตกใจ
ป่ะทำใจป่ะเข้าแล้วอ้าวเหลือสามสิบวิ อ่าอยู่ใกล้ๆกันด้วยอ่า
อ่าข้างกันนะฮะ
คนไทยนี่เจอกันก็ฆ่าแม่งหมดไปเลยเพราะว่าคนไทยมันไว้ใจกันไม่ได้คือไว้ใจกัน
ฆ่าแม่งหมดไปเลยล้างเผ่าพันธุ์
คือมันไว้ใจได้แหละแต่ว่ามันมีเด็กเกรียนอ่ะเข้าใจป่ะ
เฮ้ยใครพิมพ์ว่าชาวบางประจัน
โอ้ยป่าหนีก่อน ผมหนีแล้วนะ ดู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 แม่งมีของแม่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 งเสียนแม่งเสียน อย่าเพิ่ง
อ้าวโง่เองฮะรอบนี้
ทำไมอ่ะ
โคตรควายอ่ะ มีกล้องอยู่ข้างหน้าแม่ไม่เก็บไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เก็บกล่องขึ้นมาอย่างเนี้ยแล้วคุณมาด่าว่าผม
คุณคุณเยียอยู่ไหนฮะ
ฮะ
คุณเยียเนี่ยไอ้เยียมันไม่ใช่
เนึงเก็บของก่อน
อ่ะ คุณฮะอยู่ไหน ลงไปไหนอ่ะ
อยู่ต้นไม้สีเขียว อย่าเพิ่งดาบแม่งไม่
ทำไมสีเขียวใช่ไหมโอเค
drop สัญญาณเน็ตอินเทอร์เน็ตไม่แรง
ถามจริงใช้เน็ตของอะไรครับ
สาม บี บี ดิ Wi-Fi
โอ้สามบีบีมันไม่น่าเลย
มันก็ไม่น่าหรอกแต่เวลาโหลดเกมมันก็ดีนะแต่เวลามาเล่นเซิร์ฟนี่แม่งของไม่ drop ขอบอกตรงไว้ก่อนเลย
คือตอนนี้ผมกำลังเลือกไงว่าจะติดเน็ตของอะไร
ผมว่า สาม บี บี ดีกว่าเพราะว่าเด็ดทูนี่เห็นเขาพูดมาไม่ดี
เออ โกง
โกงอีกต่างหาก
แม่งค่ายกลางหัว
สาม บี บี มันใครกระดูวะ
ผีกะรัวผัวกะรี
ใครมันใครกระลัวอื้อหือสุดยอดโดนโดนฆ่ามาอุ้ยอุ้ยแม่งเอ้ย ลงมอนมีมามั้ยน่ะ
เอ้ยคุณคุณเยียอยู่ไหนครับอย่าขอตักน้ำก่อนฮะ
ตักน้ำทำอะไรสาดน้ำออกมาตรงกลางอ๋อผมรู้ผมรู้
โอ๊ยอืม
มันตามมาไอ้ มันตาม อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาทางนี้ไปอยู่ตรง
อยู่ไหนอะ
ไปอยู่ตรงโรลลี่ป๊อปก่อนแบบนึง
ตอนนี้ ตอนนี้ หลบอย่างเดียวฮะ
อ๋อไปไหนไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหม ตอนนี้แม่งก็ลงมอสวิ่งเหมือนกันเลย
คุกกี้คัพเค้กเอ้ยคุณเยียบ คุณอยู่ใกล้ๆคุณ
ฮะ
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
ซิกซิกซิกมอ
คือชื่อมันโผล่มา
multiplayer แล้วตอนนี้เหลืออีกหกคนก็จะรอบ final แล้ว
เอ๊ะไม่ไอ้คุกกี้คัพเค้กนี่ใครวะ
คุกกี้คัพเค้กไม่รู้ไม่ใช่เค้กหรอกเพราะเค้กมันจะนี่ เค้กจะรู้ skin ของเขาดี
เค้กสี่
แม่งมาละแม่งมาละ
อุ้ยเหี้ยควรไทยไอสัตว์
คนไทยคนไทย
เออกูก็มีดาบโอ้โหคนไทยแม่งเกรียนไอ้เหี้ย เอ้า
ตายแล้วเหรอ
เอาตายเลย
ก็บอกแล้วคนไทยบางคนก็ไว้ใจได้บางคนไว้ใจไม่ได้
กำลังจะตีเลย
โอ้โหงานศพด้วยนะแหมเอ้ย
อยากอยากเล่นบล็อกฮันว่ะเล่นบล็อกฮันกันเปล่า
Block Hunt นะ Block Hunt สมัครไม่ ตอนแรกเคยเล่น Block Hunt นะแต่ว่าเวลาแต่พอมัน มันนานๆไปมันต้องอัพมันในนี่มันสั่งให้สมัครอะไรอ่ะลืมไปหมดแล้วแต่ก่อนนี้ก็เออสมัครชื่ออ่ะเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่นี้เราลืมไปแล้วแล้ว
ผมนี่สมัครเหมือนเหมือนจะหมดนะฮะเวลาสมัครอะไรอะ รหัสอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเพิ่งคนไทยแม่งนัดรวมมาละ คนไทยตอนนี้นัดรวม
คนไทยนักรมคุณจะไปฮะคุณทักลมคนเดียวไหมฮะ
ผมขอบู๊คนเดียวดีกว่าคนไทยคนไทยไว้ใจยาก
คนไทยแม่งจังไรทุกคน
คือคนไทยบางคนมันก็ดีนะบางคนมันก็เกรียนก็เลยไม่ไม่อยากยุ่งกับคนไทยละ
เอ้ย บางคนก็ช่วยอ่ะ
บางคนก็ช่วยบางคนก็ไม่ช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยไว้ใจเจอธนูก็ไม่มีลูกธนูโอ้โหชิบหายเลย เนี่ยเป็นครบเซตเลย
โอ้อีกนิดเดียวก็จะตามคุณได้คุณเพิ่มอีกสามซับอีก
มีคนมาไทยใครใครมากูไม่ใช่กูอยู่ตรงโลกขอบขอบโลก
โอ้
ตอนนี้เหลือสิบสาม survival เอ้ยไม่ใช่ มีคนมามีคนมา หนีหนีโอ้โห เดี๋ยวเพิ่มวันนึงมัน
เนี่ยเว้ย
เหี้ย ข้างหลังเมือง ไอหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยใครมา
ไอ้
แล้วอีกประมาณเท่าไหร่อ่ะ
แล้วมองไม่เห็นเนี่ย
มองไม่เห็นอะไรล่ะผมก็คุณตายไปแล้วนี่
อ้าวคุณ
โหแม่งอยู่ข้างล่างหมดเลย
คุณตายแล้วใช่ไหมเยีย
ยังยังไม่ตาย
โอ้นึกว่าตายแล้ว
เฮ้ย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 
อืม
เฮ้ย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 แม่งเอ้ย
เย็ดแม่
เย็ดแม่เย็ดแม่แล้ว ไอ้เหี้ยติดติดกับยายแมงมุม
ข้าวเหนียวไก่
ติดกับยายแมงมุม
เสียงเด็กว่ะไม่ค่อยชอบ เยี่ยเป็นเด็กป่าโตมาไม่มีหมอย เยี่ยเป็นเด็กน้อยเยี่ยตูดหมา อย่าเรียนรู้วิชาชักว่าจะโตมา
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยวพึ่ง จะฆ่ามันได้แล้ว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  อีกนิดเดียวแม่งเดินเราวิ่ง
เมื่อไหร่จะมีของวะเนี่ยจะได้เปิดเซิร์ฟ
โอ้โหของเยอะบานเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนแป๊บนึงขอไป ตรงไอ้เขาที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้สุดขอบโลกดีกว่าเออเดี๋ยวแม่งจะไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน คือเดี๋ยวแม่งรู้ขึ้นมานี่เราตายเราตายเลย
เอ้ยสุดขอบควรระวังนะถ้าคือสุดขอบโลกอ่ะ มันจะเหมือนแบบโลกไม่โลกเงี้ยแต่มันจะเป็นเหวตก
ก็เหมือนกันนั่นแหละเคยเล่น Minecraft ศูนย์จุดสิบ ศูนย์จุดเก้าจุดห้า
ผม
ว่ะที่ตรงขอบขอบโลกอ่ะ
เออ
เออแม่งตายตรงนั้นอ่ะ
เออ
เจอของแรยังไม่เก็บ
ไอ้เหี้ยแม่งจังไร ทำมาทำพี่ทำเหี้ยอะไร
เจอดาบเจอขวานเก็บก่อนใช้ก่อนแล้วก็เอาขวานนี้มาใช้โอเค ตอนนี้คนไทยแม่ง ผมว่าผมอยู่ในรอบ final แต่ว่าผมตายแน่เลยจริงๆ ผมไม่ค่อยจะเอา
คุณ
อะไรท่านไหร่
ไฟเลย
ตอนนี้รู้สึกว่าผมโกงเนี่ยลง mod วิ่งมาเนี่ย ผมว่าคุณก็รีบไปลง mod วิ่งก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวคุณมา
คุณโกงโกงไม่ฮะ คนโกงยังมีเยอะ
เออ คนไทยโกงเราก็โกงมั่งเออไม่เป็นไรหรอก
ตายฮะ
คนก็รีบไปลง mod วิ่งก่อนก็ได้ อาจจะวะเนี่ย
แล้วผมลงไปตั้งนานนะฮะ
อ้าวใช้อยู่นะตอนเนี้ย
ใช้อยู่ครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นตอนที่นานแล้วเนี่ย
อืม
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงก็ช่างมันเถอะ
ไอ้ตกใจนึกว่าเบียร์ซีซี
ตอนนี้ผมก็กำลังเอาคอมไปซ่อมอยู่เลย
เจอนี่มาโจซีซีอะไรอะ
แป๊บหนึ่งตอนนี้มัน
นี่ก็นี่เรา
มันหากันชนละมุนเลยตอนนี้
นี่ก็จะเออ อยากแคปจอแคปจออยู่ คุณเชื่อไหมครับผมเป็นเอือน จะเล่าอะไรวะจำไม่ได้ละ
เออคนไทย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 ใจกล้าคนดอเด็กให้ดีไม่ใช่ทุย ได้ยินเสียงผมแจ๋วดีไหมฮะ
เออแจ๋วดีครับ
เดี๋ยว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 เจอก่อน
แจ๋วเหมือนถังแก๊สไอ้นี่ไงที่มันเป็นแจ๋วว่าถุย
เจอ เดี๋ยวเพิ่ง
โหน่าแจ๋วละ
อ้าวหลุด
แล้วก็ใช่ใช่แจ๋วไอ้นี่ปะครับ
หลุด หลุดแล้วหลุดแล้วโอเคติด
รายการที่แจ๋ว
part นี้